สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ วันนี้พามาชม การเตรียมดินเพื่อทำนาปรังครับ นี่ก็คือเป็นการปั่นหมักฟางไว้นะครับ วิธีการก็คือ ปล่อยน้ำคือขังน้ำไว้พอประมาณนะครับ รถไถจะได้ ปั่นได้ไถได้นะครับ เพราะฟางเยอะต้องใช้น้ำ ในการปั่น ถ้าไม่มีน้ำ จะไถไม่เข้านะครับ แต่ก็อย่าให้มีฟางเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ฟางที่เกี่ยว ที่รถเกี่ยวเกี่ยวก็ อัดแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ก็ได้ครับ แล้วก็รื้อ นำออกมา จากบริเวณที่จะทำนาปังนะครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าไม่ได้ทำนาปังก็ ทิ้งไว้เลยนะครับ ให้มันย่อยสลายเอง หนึ่งปีก็พอดีย่อยสลายนะครับ แต่นี่คือเราจะทำนาปังนะครับ ก็ พยายามเอาฟางออก หรือ ทำให้ฟาง เหลือน้อย เพื่อที่จะให้รถไถ ปั่นได้ไถได้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่า ปั่นได้สวยมากนะครับ ไถได้สวย ก็รอสักพักหนึ่งนี่ รออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะย่อยสลาย หมดแล้ว แล้วเราก็จะมาปั่น ทำเทือกอีกทีนะครับ ปั่นให้มันเละ ให้มันละเอียด แล้วก็หว่านข้าว ข้าวเราก็ เอาไปแช่น้ำไว้ให้มัน แช่ประมาณ หนึ่งวันนะครับ หรือสองวันก็ได้ให้มัน งอกออกมาแบบนิดๆ เหมือนจะงอกนะครับ แล้วเอามาหว่านใส่ตมเลย หว่านตม แล้วก็ปล่อยน้ำออกให้แห้ง แล้วก็รออย่างเดียวนะครับ ไล่นก ไม่ให้กินข้าวที่เราหว่านไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมดินไว้นะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน ในการหว่านนะครับ พื้นที่โดยรวมก็ประมาณสี่ไร่นะครับ ที่ จะทำนาปังนะครับ พื้นที่ที่นาตรงนี้ติด ติดบ้านนะครับ ทุ่งนาติดบ้านนะครับ ตรงนี้ ประมาณสี่ไร่ พื้นที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดไร่กว่าๆนะครับ ก็เริ่ม ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ จน เหลือแค่สี่ไร่นะครับ ที่ไว้ทำนานะครับ ก็โซนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับทำมา เกือบ ประมาณสิบ สิบปีได้นะครับ เพราะผมมาอยู่นี่ก็ประมาณ ตั้งแต่ปีห้าสาม ไม่ใช่ครับปีห้า ห้าแปด ห้าแปดผมมาอยู่นี่ก็เกือบสิบปีแล้ว ปีห้าแปด เก้าปี แปดปี เก้าปีแล้ว เนี่ย นี่ก็ กล้วยหอมคาเวนดิชครับที่นำเสนอเรื่อยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับกล้วยหอมคาเวนดิชครับ แบ่งทำตอนแรกก็ทำแค่ติดถนน งานเดียวนะครับแล้วก็มาขุดบ่อ แล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ มาทำตรงนี้โซนนี้ โซนข้างหลังก็เป็น ต้นยางนานะครับปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจนะครับโซนด้านหลัง เป็นแนวรั้วของเขตด้านหลัง ที่ ตอนนั้นอยู่ประมาณหกปีครับห้าปีกว่าๆเกือบหกปีแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับต้นยางนา วันนี้พามานำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้สวนหลานองศากะตาเหมือนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับสวัสดีครับ